อะไร
ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
เอาเปิดคลิปเหรอ
อันนี้เปิดคลิปแล้วนะ
อ๋อเหรอ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Bacon Remix Channel วันนี้นะครับคือเราได้สมาชิกใหม่มานะครับผมจาก Mickie ที่เป็นนักแข่งระดับประเทศระดับโลกนะครับไปถึงแบบโอ้โหระดับโลกมาแล้วก่อนอื่นเลยกูหลง เดินจนเมื่อยแล้ว ไปเดินหานะครับ ก็บ้าน Mickie นะครับผมแบบใหญ่แบบใหญ่มากแล้วก็ไม่ยอมรับสายเราด้วยนะครับผมโทรมาไม่ยอมรับสายเราไม่น่าเชื่อ ฮัลโหลพี่ บ้านพี่หลังไหนเนี่ยผมมาถึงแล้วเนี่ยเขาบอกบ้านเลขที่เรามาแล้วครับเนี่ย นี่หาการนี่
ผิดออดเปล่า
เฮ้ยนี่ไงพี่ Mickie สวัสดีครับ
สวัสดีครับหน้าบ้านเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เข้าหน้าบ้านเข้าหน้าบ้าน
ปลอมปะเนี่ยเอ้าแต่นี่ไม่ใช่หน้าบ้านเหรอ
นี่ลงรถไหม
อ๋อมีหน้าบ้านกับลงรถ โหบ้านโคตรใหญ่นี่ครับ Mickie สวัสดีครับฝั่งนี้
สวัสดีครับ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 
นี่ Mickie ครับผมไปพี่ผมขอเข้าบ้านร้อน
ร้อนไหม งั้นอยู่ข้างนอกก่อน
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ประเทศไทยก็อย่างเงี้ยแหละเราสูดอากาศสดชื่นมีต้นไม้
เข้าบ้านเข้าบ้าน เดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวค่อยถ่ายเข้าบ้านเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายร้อน
เราเข้ามาไหม
ก่อนแรกสวัสดีครับทุกคน เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมาถึงเราก็กินก่อนเลย
เฮ้ยตีเลยล้างมือก่อน
อ๋อได้พี่
แม่คิดว่าเขาทำงานอะไร
บริษัทอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่คิดว่าเขาเป็นมอเตอร์ไซค์เหรอ
ฮะ
จะเป็นวินครับเป็นวิน
เป็นวินเหรอ
พูดเล่นวินอะไรเหรอไม่ใช่
เฮ้ย พี่นุ๊กพี่
อะไร
โด
BP
กระต่าย
อ๋อกระต่ายกระต่ายนี่เอง
อ้าวไม่ได้ดูนู่นเหรอ
ตามหา
ไม่ได้ดู MVP เหรอ
MVP อ่ะไม่รู้จะปวดอะไรแล้วเดี๋ยวผมเล่นเกมรอพี่ Mickie สักครู่หนึ่งนะครับเอ้าแบตหมดไอ้แม่มี power bank ป่ะ
มีแม็กเตรียมมาพอดีเลย
เยี่ยมเฮ้ยนี่มัน Realme Dart Charge power bank นี่นาโอ้โห เฮ้ยสวยสวยจัดเลยทุกคนอันนี้นะครับ Realme Dart Charge power bank 30 วัตต์นะครับผมรับรองการชาร์จได้หลากหลายรูปแบบมี2ช่องจ่ายไฟนะครับทั้ง USB A และ USB C นะครับ Type A Type C นั่นเองชั้นวงจรการป้องกัน15ชั้นราคา999 บาทครับ 10,000 แอมป์โหรูปแบบสวยจัด นี่ เล่นเกมอ่ะอะไรกันจะเล่นเกมเลย เฮ้ยหาอะไรอ่ะวันนี้ผมอยากรู้จริงๆเลยคือเด็กๆถามมาว่าปริศนามันเยอะมากตอนนี้สำหรับตัวพี่
อันนี้เด็กๆกันเดียวผู้ใหญ่ไม่ถามเหรอ
อ่ะเขาอยากรู้ว่าพี่มาทำอะไรมาทำไมมีแบบจุดประสงค์อะไรเพราะว่าพี่เป็นคนที่มีหลักการมันไม่ตามพี่เนาะโอ้ย
ไม่มี
ไม่มี เขาคิดกันเอง
ใช่ อันนี้คือไม่มีข้อพิสูจน์
นี่คือ pro player ระดับโลก
ใช่แล้วก็ไม่ได้ตั้งเองคนอื่นตั้งให้ไอ้พวกไอ้แชมป์โลกเอ่ยมือสไนแม่นเอ่ยอะไรเงี้ย
ไม่มี ไม่ได้อยากจะเป็น
ไม่ ได้ตั้งเอง
แล้วก็ไม่ได้แม่นจริงด้วยแม่นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใครก็ไม่รู้ตั้งให้ ไม่รู้ จริง
สาระนิดนึงเผื่อเขาอยากจะรู้ไงทำให้คนอื่นรู้หนึ่งว่าพี่มาในฐานะอะไรมาช่วยอะไร
แต่จริงๆเอาหน้าที่จริงๆก็ น่าจะประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะเป็นโค้ช PUBG Mobile
PUBG Mobile
ใช่
ของเบคอนนะ
เอาเหรอมีด้วยเหรอ
ไม่มี
มีดิก็ประกาศแล้วอ่ะ
มี
PUBG Mobile ของเบคอน
แล้วตัดสินใจยังไง เป็นโค้ชเหรอไม่เคยเป็นนะเป็นแต่ player ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไม่เคยเป็นสิ่งที่ตั้งใจไว้อ่ะคงไม่ได้จะมาแบบสั่งแผนวางแผนทั้งหมดให้กับทีมแต่สิ่งที่ตั้งใจไว้คืออยากให้แบบอยากถ่ายทอดความรู้อยากถ่ายทอดสิ่งที่แบบประสบการณ์อ่ะที่เราได้มาจากการแข่งขันระดับโลกอะไรเงี้ยเอามาถ่ายทอดให้คนในทีม
มีประสบการณ์ด้วยเหรอ
มีนิดนึงอ่ะ ก็พอจะได้เขาจ้างอ่ะ
โอเคก็ประสบการณ์หลายคนอาจจะที่ยังไม่ได้ติดตามก็ลองไปดูแล้วกันครับพี่ Mickie เนี่ยเขาเป็น pro player ที่ต่างประเทศโอ้โหโด่งดังมากในไทย
โด่งดังมากเลยเหรอ
ไม่หรอกผมก็อวยพี่
ไม่นะคนไม่รู้จักก็เยอะ <laughs> คนรู้จักรีมิกก็จะเยอะกว่า
รู้จักแค่เยอะแต่ถ้าใน ของผมเป็น RoV ไง
แล้วดังไหม
ก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่เลยเนี่ย
ก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่เลยเนี่ย
แล้วบทบาทของการเป็นโค้ชที่พี่ตัดสินใจรับเนี่ยคืออะไรอยากทดสอบตัวเองหรือว่าอยากลองอะไรใหม่ๆ
คือก็ไม่มีอะไรมากครับทีม PUBG เนี่ยเขาขาดโค้ชเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าทีม
ใช่
PUBG เก่าเนี่ยมีโค้ชคนหนึ่งที่เขาเก่งมากเลยเป็นระดับ top เลยทีเนี้ยคนนั้นเขาออกก็เลยต้องหาคนคนหนึ่งมาแทนที่ก็เลยถามก็จริงๆก็ถามแหละถามว่าแบบทำไมต้องเลือกผมวะเขาก็บอกว่า ก็คิดว่าสามารถทำได้ ก็มึงสามารถทำได้ไงกูคิดว่ามึงทำได้อะไรเงี้ยก็เลย
ทำได้ โดนหลอกมาอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ยังไม่รู้ว่าโดนหลอกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ไงเนี่ยเดี๋ยวจะได้รู้
อ๋อแล้วคิดว่าตัวเองทำได้แต่ก็มั่นใจ
คิดว่าทำได้ไหม
มันไม่น่ายาก
ก็ไม่รู้อีกอ่ะ
เฮ้ยรู้หน่อยเธอเป็นโค้ชนะเว้ย
คือไม่คือเอาจริงว่าเนี่ยณวันที่ถ่ายคลิปอ่ะแล้วก็ยังไม่ได้รู้จักคนในทีม PUBG เลยด้วยซ้ำไม่รู้อะไรเลยคือถ้าให้พูดตอนนี้คือพูดอะไรไม่ได้เพราะไม่รู้อะไรเลยสักอย่างเดียวสิ่งที่รู้อย่างเดียวที่รู้แน่ชัดเลยคือทีมมีปัญหาภายในซึ่งปัญหาเนี้ยโค้ชสามารถแก้ได้
ยิ่งเป็นทีมที่เบอร์หนึ่งยิ่งมีปัญหาถูกไหมยิ่งเก่ง
ใช่ใช่มีปัญหาข้างใน
ยิ่งเก่งยิ่งมีปัญหา
ใช่เรื่องปกติทุกเกมทุกอย่างกีฬาถ้าทีมแบบเป็นแชมป์นะแม่งจะแบบปัญหาภายในมันจะ
อาจจะไม่เข้าใจ
เดือด กว่าปัญหาในเกม
ไม่คนดูอาจจะไม่เข้าใจคนเก่งคุยกันอาจจะไม่เข้าใจต้องบอกไปก็ตรงนี้กันเลย
อีกอย่างหนึ่ง คือผมจะรู้จักกับโค้ชคนเก่าด้วยไม่ชอบใช้คำว่าผมเลยมันดูทางการไปใช้ชั้นแทนได้ไหมชั้นดีกว่า
กูดีกว่า
ไม่เอาชั้นเถอะ
ปกติพี่พูดกูไงจริงก็เนี่ย
ชั้น ปกติพูดชั้น
กู
คือไม่เอาถ้ากูนี่คือกับเพื่อนสนิท
อ๋อโอเค อ๋อโอเค
ใช้ในวงการข้างนอก
ฉัน
ถ้าเป็นผมนี่คือเป็นทางการขึ้นไปพูดตามมหาลัยอะไรเงี้ยจะใช้ผมถ้าทำใน stream หรือว่าในคลิปในอะไรเงี้ยจะใช้คำว่าชั้น
อ๋อ
ถ้าอันนี้ชั้นเราก็ชั้นด้วยกันสองคน
ไม่ได้
ใช้เถอะ
หายใจไม่ออกไม่เคยเป็นเหรอ
<laughs> ไม่
หายใจไม่ออกเคยพูดเพราะ
อ๋อแล้วนะเมื่อกี้พูดถึงแล้วนะ
อ่า จำไม่ได้ละ
อ๋อคือนี่คือฉันรู้จักกับโค้ชคนเก่า <laughs> มันสกัดยังไม่ออกอ่ะ
หายใจไม่ออก
ไม่เป็นไรคือมันก็ คือโค้ชคนเก่าอ่ะเขาก็เตือนมาแล้วแหละบอกว่าทีมเนี้ยมีปัญหาข้างใน
แน่นอน
ที่แบบ แก้ยาก เขาก็บอกว่าถ้ามึงเข้าไปมึงเหนื่อยแน่ฉันก็เลยแบบ ก็เตรียมใจมาระดับหนึ่งว่าจะต้องเจอกับอะไร แต่ยังไม่รู้นะณวันที่ถ่ายคลิปวันนี้
อ๋อ
ไม่รู้อะไรเลยรู้แค่ว่ามีปัญหาแต่ก็ไม่รู้ปัญหาอะไร
งั้น
สิ่งที่รู้2อย่างตอนนี้คือทีมเก่งครับเคยได้แชมป์โลกมีสมาชิก2คนที่เป็นสมาชิกที่เคยได้แชมป์โลกแล้วก็ทีมมีปัญหา
อันนี้ผมถามนิดนึงเกี่ยวกับประสบการณ์ที่พี่ไปแข่งนอกเนี่ยมีแบบอยากจะแชร์อะไรไหมมันต่างกันไหมกับ pro player ของต่างประเทศกับ pro player ของไทยระบบซ้อมอะไรเงี้ยมันต่างกันไหม
คือในอดีตอะต่างมาก สมัยที่ฉันแข่งช่วงนั้นอะวงการ e-sport ในไทยอะมันยังไม่ได้โตขนาดทุกวันนี้ช่วงประมาณปี 2012อะช่วงที่เริ่มมีสปอนเซอร์น่ะเป็นปี 2011 ช่วงนั้นใช่อันนั้นคือซุนวูทีเวิร์คคือทีมแรกที่เข้าไปอยู่ก็คือช่วงนั้นอะเป็นช่วงที่แบบต่อให้เราเป็นนักกีฬามืออาชีพอะมันไม่มีคำว่า
คุณวู
full time pro player มันจะมีแค่ semi pro พอไปต่างประเทศอะตอนนั้นคืออันนี้มันไปตอนประมาณ
ไทยไหม
2015 แล้วนะตอนนั้นได้แชมป์โลก
อ่า
PB แล้วคือไอตอนที่ได้แชมป์โลก PB อะตอนนั้นวงการเริ่มโตขึ้นนิดนึงละเทียบกับปี 2011 ที่เข้าซุนวูกับปี 2015 ที่ได้แชมป์โลก
อืม
นิดเดียวจริงๆคือเม็ดเงินสปอนเซอร์ความเป็นมืออาชีพความดังในวงการผู้ติดตามมัน นิดเดียวอะพอไปอยู่ที่อเมริกาสิ่งที่เจอเลยคือตอนแรกเนี่ย ไปถึงเนี่ยก็ ไม่ตอนแรกที่ไปไม่ใช่อเมริกาว่ะ
อ่า
ฉันไปเกาหลีก่อน
อ๋อจำ เกาหลี
ใช่เพราะว่าตอนนั้นคือรายการแข่งอะของทีมอะเขามีผู้เล่นคนหนึ่งครับที่ออกจากทีมกันทันหันเขาต้องการผู้เล่นด่วน ซึ่งอันนี้ จะเอาอะไรจะหยิบอะไรมาเล่น
อ่ะพี่ก็พูดไปสิเอาผมก็จะเดินเรื่องของผมพี่ก็พูดไปสิ
โอเคซึ่งอันเนี้ยมันจะอยู่ในคลิปประวัติเพราะฉะนั้นเอาแบบสรุปสั้นๆเลยง่ายๆก็คือ มีคนออก ฉันก็เลยเข้าไปแทนเขา แล้วก็ไปแข่งชนะ อันนี้รายการแรกมันเกิดที่เกาหลี แล้วก็แข่งต่อเนื่องจากได้แชมป์เนาะเขาก็เลยชวนแข่งต่อพวกระบบในทีมเนี่ยมันจะเป็นแบบ เป็น full time ที่แท้จริงอะตอนนั้นคือเขาเรียกไปก็นั่งเครื่องบินไปคนเดียวแล้วนั่งเครื่องบินไปเกาหลีนั่งเครื่องบินไปต่างประเทศคนเดียวครั้งแรกด้วย ก็ไปพอเข้าไปแล้วต้องปรับตัวเลยมันเลยต้องอัดปกติเราจะซ้อม
วิวัฒนาการ
โดยธรรมชาติแล้วนะทีม professional ส่วนใหญ่จะซ้อมแค่3รอบ รอบละ2ชั่วโมงแต่ว่าตอนนั้นน่ะเราอัดหนักเลย4ทีม4ทีมถือว่าหนักมากเพราะว่ายังไม่นับลงแรงส่วนตัวด้วยช่วงนั้นก็ มีเวลาซ้อมไม่ถึง1อาทิตย์ ที่ฉันจะได้เข้าไปปรับตัวมีแค่ไม่ถึง1อาทิตย์เท่านั้นก็จะแข่งแล้วอ่ะซึ่งเป็นแมตช์ตัดสิน
ให้ผมพูดตอนไหนให้ผมพูดตอนไหนไม่จะเล่ายันในนี่หรือเปล่า
ฮะ
เล่ายันปัจจุบันไม่ผมจะได้ออกจากกล้องไง
ไม่เอาอันนี้ก่อน ก็ รวบๆเลยแล้วกัน12ชั่วโมงซ้อม
แต่ถ้าก่อนก็น่าตกใจอยู่ เดี๋ยวนี้ ROV
เดี๋ยวนี้เห็นไหมมีหมด
ROV ก็12เหมือนกันแล้ว
จากที่เมื่อก่อนไงเมื่อก่อนมืออาชีพซ้อม4ชั่วโมงพอไปอยู่นี่12มันก็เลยแบบ
แต่นั่นคือเมื่อกี่ปีที่แล้ว
เออก็หนัก 2016 2016
2016 เมื่อ 5 ปีที่แล้วแต่ไทยเพิ่งมาเมื่อ
ใช่ อ๋อใช่ใช่ไทยเอาจริงๆ
2 ปี 2 ปีนะ
ที่ฉันเห็นวิวัฒนาการของไทยชัดๆคือตอน ROV นะ เห็นความเป็นมืออาชีพของนักกีฬาเห็นการโปรโมทเห็นสปอนเซอร์ที่ไม่ใช่แบรนด์ gaming ช่วงนั้นมันไม่มี
ไอ้บ้านหลังนี้คือน้ำพักน้ำแรงผมรู้เลยเนี่ย
ใช่ใช่คือหลังเนี้ย
ปีไหนที่ได้มา
หลังนี้ซื้อตอนปี 2018
ปีที่อยู่ต่างประเทศ
ใช่
ไอ้ตอนนี้เนี่ยพี่ก็ได้กลับมาไทยแล้วตอนนี้เนี่ยพี่
sensitive
Mickie เนี่ยทำช่อง Valorant ด้วยนะครับไปติดตาม
ไม่ใช่ทำช่อง YouTube
ทำช่อง YouTube ชีวิตนี้ยังไม่เคยรู้จักนักแข่งระดับโลกเลยมีพี่คนแรกนะเนี่ย
เอาจริงป่ะถ้าเกิดว่าได้เห็นบ้านนักแข่งระดับโลกนะแล้วจะเข้าใจเลยว่าชีวิตเนี้ยควรทำ YouTube มากกว่าเป็นนักแข่งระดับโลก
อ๋อ
เคยเห็นบ้านยูทูบเบอร์ไหมเคยเห็นบ้านยูทูบเบอร์ไหม
เดี๋ยวเราไปคุยข้างบนเดี๋ยวเราไปคุยข้างบน
เคยเห็นบ้านยูทูบเบอร์ไหม
เดี๋ยวค่อยไปเปรียบเทียบข้างบน
คือ
นักแข่งกับยูทูบเบอร์
นักแข่งระดับโลกกับยูทูบเบอร์
เดี๋ยวขอชมบ้านหน่อย เดี๋ยวผมขอไปดูห้องนอนหน่อยได้ไหมรกไหมห้องนี้เหรอ
นี่
เอาใช่แล้วห้องบนคือใครอะไรอ๋อจะไปห้องที่ดีผมชัวร์เลย
เราไปดูห้องนี้ป่ะล่ะ
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
เนี่ยดู
ไม่ดู เฮ้ยอ๋อนี่มันหน้าบ้าน
อันนี้มุกเหรอมุกปะเนี่ย
ปั่น มุกเกิน
มุกเหรอ
มุกเกิน เราไปดูนะครับอันนี้คือผมไม่ได้บอกนะให้เขาเก็บเพราะผมเขาไม่รู้หรอกว่าผมจะบุกห้อง แต่ไปดูกันห้องนักแข่งระดับโลกพี่เก็บห้องรอป่ะถามจริงเฟกป่ะ
นี่ห้องไม่เก็บ
เฮ้ยใช่เหรอพี่นอนตรงนี้เหรอ
มาเร็วเลย
มันไม่คันเหรอ
เร็วเลย
เฮ้ยมีสัตว์ด้วยอ่ะพี่เลี้ยงกระต่าย ผมไม่เข้าไปหรอก
ไม่ต้องเข้ามาหรอก
อ๋อชอบกระต่ายพี่ชอบกระต่ายเหรอ
ไม่ได้เลี้ยงอันนี้ของพี่สาวของพี่สาว
อ๋อของพี่สาว ไหนห้องพี่มาดูกันครับ อุ้ยโหหรูจัดเลย
อันนี้ไม่ได้เก็บเลย อันนี้แบบไม่เก็บเลย no fake ของจริง
โคตรหรูอยากเป็นนักแข่งระดับโลกบ้างเลยครับเป็นนักระดับประเทศไม่ค่อยรวย
คือถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปยูทูบเบอร์นะจะบอกว่าเป็นนักแข่งอะ work
เด็กๆมาเฮียพี่ Mickie ยังหรูอันนี้คือน้ำพักน้ำแรงสำหรับการแข่งขันล้วนๆ
นี่คือการแข่งขันล้วนๆคือเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ซื้อบ้านหลังนี้มาจากการแข่งขันเกมล้วนๆ
โหโคตรหรูเฮ้ยดูคอมดิโคตรใหญ่อันนี้คือคอมอะไรอ่ะทำไมมันใหญ่ยังวะ
คอมพิวเตอร์
มันใหญ่ยังอ่ะกี่บาทอ่ะคอมตัวนี้เท่าไหร่แสน แล้วเปียโนเล่นอยู่ไหมไม่ได้เล่นผมฟันธงเลย
ไม่ได้เล่นถ้าเล่นก็มีเสียงดิไม่มีเลยเสื้อผ้าแพงรองเท้าแพง
ใช่เหรอไม่ชอบ
ไม่มีเลย หาไม่เจอหรอก
อันนี้เก้าอี้เอ้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ผมมีเก้าอี้ที่ดีมากเลย
เอามาดิเอามาเหอะเอามา
เป็น มีเดี๋ยวส่งให้
ก็บอกให้เอามาสักทีไง
เอาเหรอยังไม่ได้อีกเหรอผมนึกว่าพี่ได้แล้วนะเป็นเก้าอี้
เอามา เอามา
Secret Lab
จบละจบละ
มันเป็นเก้าอี้ Secret Lab เดี๋ยวมาให้เป็นเก้าอี้แบบนั่งสบายมาก
จบแล้ว
Secret Lab อ่ะ
อันนี้ก็สบายนี่ไง
อันนี้สบายกว่า Secret Lab เดี๋ยวผมส่งมาให้
สบายกว่า
แล้วพี่รอดูเลยพอผมส่งพี่บอกเลยนี่รีมิกส่งมาแล้วเดี๋ยวผมหาว่าผมโกหกไงคุยในกล้องแล้วส่งมาให้ Secret Lab นั่งสบายจัดเลยไปเราไปสัมภาษณ์กันดีกว่าพี่อันนี้จะปิดคลิปแล้วแบบหลายคนอยากจะเป็นนักแข่งบอกอยากจะได้รวยแบบนี้แนะนำไหมแนะนำไหม
แนะนำไหมเหรอหมายถึงแนะนำไหมคือแนะนำเป็นนักกีฬาสปอร์ตไหม
เออแล้วพี่ก็บอกหรือมีอันที่รวยกว่า
เอาพูดตรงๆเลยดีกว่า คือเป็นนักกีฬาสปอร์ตอะ ไม่แย่ครับแต่พอเป็นนักกีฬาสปอร์ตแล้วอะมันต้องไปต่อ คือเราต้องหาทางไปต่อดูอย่างมิกไม่ต้องดูอย่างใครเลยเบคอนทั้งทีมทำไมเบคอนถอย
แข่งไม่ไหว
เขาถอยแล้วเขาไม่ได้หายไปนะเขาทำอย่างอื่น
ใช่
คือแบบอาชีพนักกีฬาสปอร์ตในยุคปัจจุบันเนี้ยมันไปต่อได้แล้ว เราผันตัวเป็น creator เรามาทำช่อง YouTube
ใช่
ก็เลยมันเป็นบทสรุปให้รู้ง่ายๆแล้วว่าถ้ามีเป้าหมายว่าอยากรวย ก็รู้แล้วว่าคนจะทำบ้านหลังนี้2
อันนี้กี่ปีอันนี้กี่ปีบ้านหลังนี้ทั้งหมดเนี่ย
ปี
หากี่ปีคิดว่าหากี่ปี
ก็2-3 ปีอ่ะไม่เกิน3
2-3 ปี ไม่เกิน3 ปี
ใช่ไม่เกิน3 ปี
โหถือว่าไวมาก
ไว
เพราะแต่ถ้ายูทูบเบอร์
แต่นั่นคือระดับโลกนะ
นั่นคือระดับโลก
นี่คือระดับโลกแล้วนะ3 ปี
แต่ถ้ายูทูบเบอร์
ปีเดียวได้บ้านใหญ่กว่านี้ตอนนี้เห็นเยอะมากที่แบบว่าพวกยูทูบเบอร์รีวิวบ้านหรูรถหรูไปดูดิ
3 เดือนรีวิวที
รถอะ รถเขาคันเดียวอะซื้อบ้านหลังนี้ทั้งหลังอะ
แล้วมันเปลี่ยนบ่อย
คือแบบ คือแบบตอนที่กลับไทยมาแล้วมาดูพวกยูทูบเบอร์คือแบบฉันคงเดินทางผิดไปจริงๆ
ก็อย่าลืมนะครับไปกดติดตามช่อง Mickie
PP
PP ช่อง YouTube นะครับผม
IG ด้วยครับตอนนี้คือฉันมีปัญหาอย่างหนึ่ง
IG
IG ตอนนี้โพสต์ภาษาไทยปุ๊บแบบฟอลลดทุกวันเลยเพราะว่าตอนนี้คนไทยฟอลอยู่ 20% ฝรั่ง 80 คืออยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยทำให้เปอร์เซ็นต์คนไทยมันขึ้นมาหน่อย จะได้แบบเดี๋ยวจะทำเป็นภาษาไทยล้วนแล้ว
ขอ IG กับแล้วก็เพจแล้วก็ Facebook หน่อย
มิกกี้ PP
Mickie PB
Facebook
Facebook Mickie
PP
ไปกดติดตามกันได้ครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานเขาด้วยอนาคตเป็นโค้ช
มีติ๊กถูก
PUBG ดูซิว่าจะประสบความสำเร็จไหม
จะรอดไหมอ่ะ
แต่แน่นอนว่ามันรอดอยู่แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
มันรอดอยู่แล้ว